สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับขุมตาแหล่ Channel เหมือนเก่าเหมือนเดิมค่ะ พี่น้อง วันนี้นะคะ แทบช็อกพี่น้อง ไม่คิดว่าน้องฮักแพงจะกล้าทำแบบนี้กับพี่อุ๋งอิ๋งนะคะ กล้าเฮ็ดหยังวะติพี่น้อง น้องฮักแพงได้แชร์เพจโอ๊ตหมอลำสตอรี่นะคะ ซึ่งมีผู้ติดตามอยู่ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน คนค่ะพี่น้อง โอ๊ตหมอลำสตอรี่เพิ่นได้โพสต์ว่า เอฟ ซี ร่วมใจโหวตส่งอุ๋งอิ๋งรับรางวัล ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด เรียกได้ว่าทำเอา เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งช่วยกันคนละไม้คนละมือ เพราะปีที่แล้วอุ๋งอิ๋งคว้า สอง รางวัล คมชัดลึกอวอร์ดไปครอง ในสาขาศิลปินลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดนิยม และในสาขาลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนค่ะพี่น้อง ก็คือเป็นโพสต์ของเพจโอ๊ตหมอลำสตอรี่นะคะ ซึ่งเขาโพสต์เกี่ยวกับการเชียร์เชิญชวนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ช่วยกันโหวตให้น้องอุ๋งอิ๋งได้รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดในปีนี้ค่ะพี่น้อง ซึ่งน้องฮักแพงก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ น้องก็ช่วยแชร์ข้อความนี้นะคะ ไปให้ เอฟ ซี น้องได้เห็นได้ช่วยกันโหวตให้พี่อุ๋งอิ๋งเหมือนกันนะคะ แอดมินก็ดีใจน้ำอีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะ และก็ขอบใจในน้ำใจของน้องฮักแพงนะคะ ที่ช่วยแชร์ ช่วยเชียร์พี่อุ๋งอิ๋งนะคะ เพราะว่าน้องฮักแพงมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนะคะ และน้องก็ซอยเชียร์ซอยแชร์ให้พี่อุ๋งอิ๋งค่ะ แอดมินก็ขอบคุณน้องฮักแพงแทนพี่อุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ เพราะว่าแอดมินก็เป็น เอฟ ซี พี่อุ๋งอิ๋งค่ะน้ำใจในครั้งนี้นะคะสำหรับบางคนอาจจะมองว่ามันก็ไม่ได้มากเกินไปแล้วมันก็ไม่ได้อะไรนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในองค์กรเดียวกัน ใช่ค่ะ ไม่ได้มากเกินจนเกินไป แต่เราก็ดูที่เจตนาของเด็กๆนะคะ ก็คือน้องมีเจตนาดีที่ช่วยเชียร์ช่วยแชร์พี่อุ๋งอิ๋งนะคะ ถึงแม้น้องจะมีกระแสดราม่าหรือว่ามีคนแอนตี้น้องในเรื่องที่ประเด็นที่แบบว่าว่าน้องไปเกาะพี่อุ๋งอิ๋งนู่นนี่นั่นนะคะ แต่น้องก็ไม่ได้สนใจดราม่านะคะ น้องต้องการเชียร์พี่อุ๋งอิ๋งค่ะ น้องต้องการให้พี่อุ๋งอิ๋งได้รางวัลนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นเจตนารมณ์ที่ดีของน้องฮักแพงนะคะ เราก็ควรจะขอบคุณแล้วก็ดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ที่หลายๆคนฮักน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ช่วยเชียร์ช่วยแชร์พี่อุ๋งอิ๋งนะคะ อันนี้แอดมินดีใจแทนน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ที่มีคนฮักน้องหลายนะคะ ถึงแม้จะมีผู้ใหญ่บางคนหรือผู้ใหญ่บางท่านนะคะ ที่แบบว่าจะชอบสร้างกระแสหรือปั่นดราม่านะคะ ให้เด็กสองคนนี้เขาผิดกันเขามีปัญหาอะไรกัน แต่ทุกอย่างมันก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะ ว่าเขาสองคนไม่ได้มีอะไรกันนะคะ น้องฮักแพงกับพร้อมที่จะ support พี่อุ๋งอิ๋งในส่วนที่น้องพอทำได้มาตลอดนะคะ แอดมินสังเกตมาหลายเทื่อแล้วค่ะ น้องก็มีเจตนาที่ดีนะคะ ถึงแม้หลายๆคนอาจจะมองว่าน้องเสแสร้งอะไรก็ตามแต่นะคะ แต่การเสแสร้งของน้องมันก็เป็นเรื่องที่ดีส่งผลดีกับอุ๋งอิ๋งส่งผลดีกับองค์กร อันนี้สำหรับแอดมินก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ และการเสแสร้งของน้องก็บ่ได้ทำลายไผนะคะบ่ได้เฮ็ดให้ไผเสียหายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ มีแต่เกิดผลดีกับน้องอุ๋งอิ๋งและกับองค์กรค่ะ เรื่องแบบนี้เราควรจะสนับสนุนและควรจะชื่นชมเขานะคะ ค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นเรื่องดีๆนะคะ ในองค์กรสาวน้อยนะคะ ที่แอดมินนำมาเล่าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังสู่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เฮาฟังนะคะจะได้กับฝากติดตามช่องขุมตาแหล่ Channel ในเด้อค่ะ ท้ายนี้ค่ะลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ